ขอนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องเสริมบุญ CHANNEL จะนำเสนอในหัวข้อ สวดบูชา ราหูอมจันทร์ รับโชควันลอยกระทง ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมในวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นี้ เตรียมพบกับปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ หรือจันทรุปราคาเต็มดวง ในวันลอยกระทง โดยดวงจันทร์จะเริ่มเข้าเงามัว และเห็นดวงจันทร์เปลี่ยนเป็นสีแดงอิฐนานถึง 57 นาที จะเห็นได้ชัดในช่วงเวลา 17:17 นาที ในวันนี้ พระราหูจะมีอำนาจในการประทานพร และปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย จึงเหมาะแก่การสวดไหว้ และบูชาขอพรจากพระราหู จะช่วยทำให้โชคร้ายกลายเป็นดีดลบันดาลโชคลาภ รับทรัพย์ ความร่ำรวยมาให้ ชวนเพื่อน ชวนแฟน พาคุณพ่อคุณแม่ มาไหว้ขอพรพระราหูด้วยกัน สามารถไหว้ขอพรพระราหูได้ตั้งแต่เวลา 15:02 น.ของวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 เวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเวลา 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา การไหว้ขอพรต้องทำกลางแจ้ง หรือนอกชายคาบ้าน หรือระเบียงห้อง โดยมีของไหว้ดังนี้ ของไหว้สีดำ8อย่าง น้ำ ขนม อาหาร ธูป8ดอก บทสวดบูชาพระราหู ตั้งนะโม3จบ แล้วกล่าวว่า กินนุสันตรมโน วราหู สุริยัง ประมุญจสิ สังวิคะรูโป อาคัมมะกินนุพีโต วัตติทะสีติ สัตตทา เมภเล มุทธาชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โนเจมุนเจยะ สุริยันติ กินนุสันตระมโน วราหู จันทัง ปรามุญจสิ สังวิคะรูโป อาคัมมะกินนุพีโต วัติทะสีติ สัตตทามีภเล มุทธาชีวันโต นะสุขังละเพ พุทธคาถาพิคีโตมหิ โนเจมุนเจยะจันทิมันติ คาถาสุริยภัพพา ว่าตามดังนี้ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ พระคาถาจันทภัพพา ยัตถตังมะมะ ตังทยะ ตวตัง มะมะตัง วติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยติกา คำถวายเครื่องสังเวยพระราหู ว่าตามดังนี้ นะโมเม พระราหูเทวานัง ทูปทีปะ จปุพัง สักการวันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สัปปริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ พระราหูเทวา มหิทธิกา เตปิ อัมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขมจะ และคาถาบูชาพระราหู ว่าตามดังนี้ คาพุทธปันทูธรรมวคะ กล่าวจำนวน12จบ แล้วขอพรตามที่เราต้องการ ส่วนใหญ่แล้ว เราจะนิยมขอพรในเรื่องของโชคลาภ เงินทอง ขจัดอุปสรรค และครั้งนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า ไม่ควรออกไปรับพลังโดยตรง นอกชายคาบ้าน เพราะอาจจะติดคาด ติดเคราะห์ได้ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆที่ได้นำธรรมะ และคำสอนมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ